ทีนี้ไอ้เรื่องนาคสองฝั่งโขงเนี่ย
อืม
ไอ้คำว่านาคเนี่ยความจริงมันมาจากศัพท์ภาษาละตินเอามาจากคำว่า noc
เนาะ
N O C noc มันเป็นต้นศัพท์คำว่า snake จริงหรือเปล่าไม่ทราบคุณไมเคิลไลท์เขาบอกผมว่าอย่างนี้
อืม
นะฮะ คำว่านาคมันมันเป็นศัพท์ของยุโรป ตระกูลภาษาอินโดยุโรเปียน แล้วมันเข้ามาพร้อมกับอินเดียแผ่ศาสนาเข้ามานั่นแหละ
อืม
ส่วนพญานาคเป็นสิ่งที่เราเติมขึ้นเองคำว่าพญานี่เราเติมขึ้นเองพญารู้สึกจะเป็นภาษาเขมรนะฮะพญานาคคืออะไรหรือนาคคืออะไรพูดง่ายๆกำปั้นทุบดินงูลายกระหนกมีหงอนใส่ชฎาจบ เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาผี ไม่มีตัวตนจริง นี่พระกำลังเล่นลูกคอผมฟังแล้วมันต้องสะดุดนิดหน่อยนะฮะชอบ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาผีไม่มีตัวตนจริงนะครับแต่ใครจะเชื่อก็ไม่เป็นไรไม่ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ที่เราเรียกรู้จักพญานาคพญานาคเรียกนาคนาคนาคอะไรทั้งหลายทั้งปวงพญานาค
อืม
ลาวเขาเรียกตัวลวงนะครับ ลวง
ลวง
ผมเข้าใจว่าลวงของภาษาลาวเนี่ยมันมาจากคำว่าหลงหรือเล้งในภาษาจีนที่แปลว่ามังกรมันอันเดียวกัน
มังกร
มันสัตว์ชนิดเดียวกัน เพราะฉะนั้น เมื่อพญานาค ถูกยกย่องเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และคนเขาเชื่อเนี่ย เรื่องนาคทั้งหมดเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่งขึ้นนะครับเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วคนเชื่อเพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยมาเชื่อสิ่งที่สร้างขึ้นเอง ไม่มีปัญหาครับทั่วโลกก็จะเป็นแบบนี้ทั้งนั้น เราเราไม่ได้ว่าใครนะครับ เล่าเรื่องนาคซะก่อนว่า นาคเดิมอยู่ไหนเดิมอยู่ใต้ดินครับบาดาล ต่อมาอยู่บนฟ้าเพราะรับไอเดียจากจีนกับอินเดีย
อ๋อ
แล้วก็นาคก็อยู่บนฟ้า
มังกร
เพราะฉะนั้นมีทั้งนาคใต้ดินและก็นาคบนฟ้าศาสนาผี
อ่า
งูคือนาคหรือนาคคืองูงูเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาผีบันดาลความอุดมสมบูรณ์เพราะงูตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเพราะงูเนี่ยมันทำให้เกิดน้ำมันทำให้มีน้ำน้ำงูมันมากับน้ำฝนตกแล้วน้ำงูจะมามากมายก่ายกองในในสมัยโบราณเขาเชื่ออย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
สร้างความเป็นนาคเพราะนั้นคิดว่างูเนี่ยมันมีฤทธิ์มันมีพิษแล้วมันมีพิษมันกัดคนก็ตายได้ด้วยผมว่ามันทั่วโลกอ่ะมันศาสนาผีอ่ะดูคลีโอพัตราก็แล้วกันมันเรื่องนี้มันเรื่องสากลนะครับแต่สำหรับนาคแล้วเนี่ยที่มาจากงูเนี่ย
อ่า อืม
นาคเนี่ยเนรมิตอะไรก็ได้
อืม
สร้างสรรค์ก็ได้ทำลายก็ได้ทั้งสิ้นทำลายอะไรก็ได้แต่ว่านาคเนี่ยมันมีฤทธิ์มากกว่านั้นมันเป็นงูใช่ไหมแต่มันสามารถกลายตนเป็นมนุษย์ได้ เพราะฉะนั้นนาคในเขมรเนี่ยแปลงกายเป็นนางนาค
อ๋อ
แล้วไปนอนรอพระเจ้าแผ่นดินอยู่ในปราสาท
พระทอง
คืนไหนพระเจ้าแผ่นดินไม่มามา make love อ่ะ พระเจ้าแผ่นดินตายแผ่นดินล่มจมบ้านเมืองอาณาจักรล่มจมนี่คือเพราะว่าการร่วมเพศการสังเสพสังวาสเนี่ยมันทำให้เกิดมนุษย์มันบันดาลให้เกิดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกคือพืชพันธุ์ธัญญาหาร
อืม
เพราะสัญลักษณ์เขาเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
นาคหมายถึงอะไรได้บ้างหนึ่งหมายถึงดินกับน้ำสัญลักษณ์ของนาคทั้งสิ้นนาคเนี่ยเป็นเจ้าของดินและน้ำผืนดินกับผืนน้ำเนี่ยนาคเป็นเจ้าของเป็นเพศหญิงต้องนางนาคด้วยไม่ใช่นายนาคนอกจากหมายถึงดินและน้ำแล้วหมายถึงคนพื้นเมือง
อืม
คนพื้นเมืองเนี่ยถูกชาวชมพูทวีปคือชาวอินเดียเรียกว่านาค เพราะว่า นาคเนี่ย มันมาจากคำว่าน็อก มันหมายมันแปลว่าเปลือย
เปลือย อืมเน็ก
ภาษาละตินแปลว่าเปลือยงูเนี่ยมันไม่มีขน มันเปลือย
อืม
คนเซาท์อีสเอเชียในสมัย สองพัน ปีที่แล้วมันนุ่งผ้าเตี่ยวหุ้มอวัยวะเพศแค่นั้นนอกนั้นมันเปลือยหมด
อ๋อ
มันไม่ได้ห่มผ้าเหมือนแขกเขา
อ่าเขาก็เลยเรียก
เพราะแขกเขาบอกเอามึงเปลือยมึง snake อะมึงเน็กน็อก
อ่า naked อ่าเปลือย
มึงนาคอะ มึงไอ้ไอ้พวกเปลือย มันเป็นคำเหยียดอยู่ในทีแต่ไอ้คนพื้นเมืองก็นึกว่ามึงเรียกกูว่านาคอ่ากูได้ชื่อว่านาคอ่ะกูเลยรับคำนี้มาดูตัวอย่างเนี่ย
อ่า
เกือบเปลือยใช่ไหมเนี่ยมีผ้าหุ้มอวัยวะเพศแค่นั้น นี่หน้าปกหนังสือนาคมาจากไหนคนเขียนนี่เขาเขียนดีไปซื้ออ่านดูเพราะเรื่องนาคทั้งหมดผมก็เอามาจากเล่มนี้แหละ ความจริงผมไม่ได้เขียนเองเลยผมเอาทั้งหมดมาจากตำนานในพงศาวดาร
แล้วมาแปลงมา
แล้วเอามาเล่าเรื่องใหม่จัดย่อหน้าให้ใหม่เขียนเองก็ไม่ได้เขียน
อ่า
คือเอามาทั้งดิบดิบดุ้นดุ้นนั่นแหละแล้วมาจัดย่อหน้าใหม่ ให้มันอ่านสะดวก เพราะว่าเอกสารโบราณมันเขียนติดกันไม่มีเว้นวรรคไม่มีย่อหน้า
อ่านยาก อืม
เท่านั้นเอง เหมือนอาจารย์นิธิสมัยเริ่มแรกเขียนไม่มีย่อหน้า ผมบอกไอ้ใครๆจะไม่อ่านรู้เรื่องมันต้องย่อหน้าบ่อยๆอ่านิธิเลยปรับแล้วขรรค์ชัยเขาก็บอกว่าต้องย่อหน้าบ่อยๆไม่งั้นคนอ่านไม่รู้เรื่อง
อ่า
ทั้งหมดเนี่ยขรรค์ชัยกับผมเนี่ยได้ตำรามาจากคึกฤทธิ์ปราโมช
อ๋อต้องย่อหน้าเยอะ
<laughs> ย่อหน้าเปรียบเสมือน full stop ทีนี้พูดถึงนาคในอุรังคธาตุ
ๆโอ้
คือถ้าพูดถึงอุรังคธาตุแล้วมันอ่านยาก แต่ถ้าทำให้ง่ายๆใช่ไหม ไม่มีอะไรหรอกเขาเล่าเรื่องนาคนาค ต้นตออยู่ที่หนองแส ไอ้นี่แผนที่นะเห็นตั้งโน่นโน่นต้องเทือกเขาอันไตหน่อยมองโกเลียหน่อยอยู่มองโกเลียหน่อยเห็นไหมเนี่ย นะลงมาจนถึงนะมาเลเซียสิงคโปร์เลยเห็นไหมแผนที่อันนี้ย่อส่วนมานะครับ เพื่อทำให้เห็นภูมิภาคทั้งหมดก่อน แล้วนาคเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงกลางนะครับ นาคที่อยู่ในอุรังคธาตุเนี่ยมันแสดงให้เห็นหนึ่งเส้นทางคมนาคมการค้าระหว่างจีนตอนใต้กับลุ่มน้ำโขงในอีสาน
อืม
สองความเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมตามเส้นทางคมนาคมการค้า สามการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มหนึ่งจากทางใต้ของจีนลงไปลุ่มแม่น้ำโขงอีสานลาวผสมผสานกับคนดั้งเดิม พอถึงเวลาหนึ่งก็จะลงไปที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ทั้งหมดเนี่ย เรื่องนาคมันจะบอกอยู่แค่นี้แหละ
ในในอุรังคธาตุ
ในอุรังคธาตุนะฮะ เรื่องเนี่ยเขาจะเล่าว่ามีนาคสองตัวแหล่งเดิมเนี่ยอยู่ที่หนองแส หนองแสอยู่ไหนหนองแสอยู่มณฑลยูนนานอยู่เมืองคุนหมิงเมืองคุนหมิงอยู่ในมณฑลยูนนาน เป็นมณฑลใต้สุดของจีนติดกับทางลาวติดกับพม่า ถ้าขึ้นไปตามแม่น้ำโขงอ่ะเดี๋ยวก็ไปถึง แต่ว่ามันต้องมีทางแยกเข้าไปเพียงแต่แม่น้ำโขงมันไม่ได้ผ่านเมืองคุนหมิงแค่นั้นแหละ แต่เมืองไอ้มาแต่แม่น้ำโขงมันจะผ่านสิบสองพันนาสิบสองพันนาเนี่ยมันอยู่ใต้เมืองคุนหมิง
อืม
ถ้าเลยสิบสองพันนาขึ้นไปแม่น้ำโขงก็จะไปถึงเมืองต้าหลี่ต้าหลี่ก็มณฑลไอ้นั่นน่ะน่านเจ้า
ตอนนี้
แค่นั้นเองนะฮะ ส่วนนาคเนี่ยไม่ได้มาจากน่านเจ้าแต่มาจากเมืองคุนหมิง นาคสองตัวมันทะเลาะกันมันเป็นวรรณกรรมอยู่ในตำนานพระธาตุพากันเคลื่อนไหวลงทางทิศใต้นะครับ
อืม
นาคสองตัวเป็นเพื่อนกันและทะเลาะกันอยู่ในหนองแสเพราะแบ่งการแบ่งสรรปันส่วนอาหารเข้าใจกันผิดนะครับ อ่า ทะเลาะกัน แล้วก็เอาอกนี่ครูดมาอุรังคะไงอุรังคะเนี่ยเอาหน้ากระดูกหน้าอกเนี่ย
อ๋อ ไถไป
ครูดไปตามพื้นดินน่ะ มันก็กลายเป็นออกจากหนองแสมันก็กลายเป็นแม่น้ำอู
อ๋อ
แม่น้ำอูเนี่ยมันก็ไหลมาลงแม่น้ำโขงต้นน้ำเนี่ยมันจะเชื่อมระหว่างทางใต้ของจีนเชื่อมกับแม่น้ำดำแม่น้ำแดงเชื่อมจากเมืองแมเมืองแถนเดียนเบียนฟูอ่ะและมันจะมาออก
อ่า อ่า
แม่น้ำโขง ตรงที่อยู่เหนือหลวงพระบาง
ครับ
แม่น้ำโขงน่ะมันมีอยู่แล้ว แต่ไอ้แม่น้ำอูเนี่ยเขาบอกว่าพญานาคเนี่ยมันทะเลาะกันแล้วมันหนีก็ลงมาแล้วมันขุด หน้าอกมันครูดดินไป
เลยเลยเกิดเป็นแม่น้ำอูขึ้นมา
อ่าแล้วเกิดกลายเป็นแม่น้ำอู มันมีสองตัวที่ทะเลาะกันนะ
ครับ
ไอ้พินทะโยนกวตินาค หนีไปทางเชียงใหม่ ไปเป็นแม่น้ำปิง แล้วไปเป็นพวกเมืองโยนก
อ่า
ไปเป็นแม่น้ำปิงไปเป็นเมืองเมืองโยนกไอ้นี่นี่ไอ้นาคตัวที่หนึ่ง
อ่า
ไอ้นาคตัวที่สอง
อืม
ชื่อธนมูลนาค และมีหลานอยู่ตัวหนึ่งชื่อชีวายนาคไปด้วยกัน ลงไปตามแม่น้ำอู ลงไปแถวดูไปไปที่แถวแถวพระธาตุพนม
ครับ
เลยคุยควักเป็นแม่น้ำมูล ธนมูลนาคควักไม่เป็นแม่น้ำมูล และอีกตัวหนึ่งหลานชื่อไอชีวายนาคควักไปเป็นแม่น้ำชี
อ๋อนี่คือจากนาคสองตัวทะเลาะกันนะ
อ่า
แล้วก็หนีกันแยกไป
แล้วมันแยกแตกกันแดง มันมีประมาณยี่สิบตัว
โอ้โห
มีที่มีชื่ออยู่นะ
ครับแล้วก่อกำเกิด
อยู่ในอุรังคธาตุ
กลายเป็นแม่น้ำเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ
จะเป็นแล้วแล้วมันเรียนเดี๋ยวมันจะเป็นหนองหานน้อยเดี๋ยวไปเป็นหนองหานหลวงอีก
ชีมูล
มันจะต่อเนื่องไปหมดเลยนี่คือภูมิประเทศในอีสานทั้งหมด
โอ้ อ่า
พญานาคทำทั้งนั้น
อ่า
มาแต่มันมีไอ้นาคตัวอื่นนี่ออกแม่น้ำโขงแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นต่างๆนานามีหลายต้องเขาพรรณนาไว้แยะเหลือหลายตัวนะครับ
ครับแต่นี่ส่วนที่ตัดมาอืม
แต่มีอีกตัวหนึ่ง ชื่อ หัตถีศรีสัตนาค
อืม
ไปอยู่ดอยนันทกังรี คือหลวงพระบาง
อืม
ดอยนันทกังรีคือ นางพระรถไอ้เมืองนางเมรีของพระรถอ่ะหัตถีศรีสัตนาคหัตถีแปลว่าช้างใช่ไหม
อ๋อ
ศรีสัตนาค แปลว่านาค ล้านตัว สัตตะแปลว่าร้อย ศรีสัตนาคคณหุตนหุตแปลว่าหมื่น
อ่า
ร้อยหมื่นก็คือเท่ากับหนึ่งล้าน เพราะฉะนั้นเมือง หลวงพระบางเนี่ยเขาอีกชื่อหนึ่งชื่อล้านช้าง
อ่า
เขาเรียกเมืองกรุงศรีสัตนาคณหุต
คณะ
เพราะฉะนั้นศรีสัตนาคเนี่ย ที่เอาไว้ที่ หน้าเมืองนครพนมริมแม่น้ำโขงเนี่ย ต้องอธิบายว่าว่าเป็นนาคมาจากไหน
อ๋อจะได้รู้ที่มาเพราะว่าที่มาเขามีที่มาอยู่
อ่า เพราะว่านาคที่แม่น้ำโขงเนี่ยเขามีพญานาคเจ็ดเศียร
อืม
สัตตะเนี่ย สัตตะนี่แปลว่าร้อยนะครับ ถ้าสัปตะถึงจะเจ็ด
อืม
สัปตะเนี่ยสอเสือแม่นากาศปอปลาและตอตอเต่าอ่ะ
สระแม่อากาศปอปลา สับตะ
สัปตะก็คือสัปดาห์นั่นแหละมันถึงจะแปลว่าเจ็ด
เจ็ด
แต่ถ้าสัตตะเนี่ย
อันเนี้ยร้อย
แปลว่าร้อยสตางค์อ่ะ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจตรงนี้โอเคนี่โดยสรุปนาคที่ที่เขามาชุมนุมกันนะฮะโดยในอยู่ใน อุรังคธาตุเพราะฉะนั้น
อ๋อคือ
มันจะเกิดธรรมชาติเขาเขาเป็นคำอธิบายบอกที่มาที่ไปของธรรมชาติแม่น้ำลำคลองหนองบึงต่างๆนานา มันเป็นอุบายวิธีหรือเป็นลักษณะวิธีเล่าเรื่องของคนสมัยก่อนนะครับ
อ่า อืม
หนังสืออุรังคธาตุแต่งเมื่อประมาณพศสองพันเนี่ยสองพันกว่าๆก็ตีสักประมาณ สี่ห้าร้อย ปีมาแล้ว แต่ว่าเรื่องเล่าเนี่ยเขาเล่ากันมาก่อน สี่ห้าร้อย ปีก็เล่ากันมาเป็นพันปี
อืม แล้วเอามาถูกมาเขียนในนี้
เล่ามาเป็นลายลักษณ์อักษรแค่นั้นเอง
โอ้
ต้องเข้าใจด้วยเพราะฉะนั้นมันพอๆกันกับไอ้น่ะแฮร์รี่พอตเตอร์เราสามารถเอาปรุงแต่งใหม่ได้อีกนะครับใช้ได้นะไม่มีปัญหา
ครับ อ่า อืม
แต่ทั้งหมดเนี่ยเมื่อพระพุทธศาสนาเข้ามา ทีนี้ละอุรังคธาตุเขาถึงจะบอกว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับไว้ที่ไหนไปประทับรอยพระพุทธบาทไว้ที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยนะมันจะเกิดปัญหาเกิดการปะทะขัดแย้งกันระหว่าง
อ่า
ความเชื่อพื้นเมืองที่เป็นศาสนาผีคือเชื่อเรื่องนาค มันต้องเกิดปะทะกันในที่สุดเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ปราบนาคในอุรังคธาตุเขาเขียนไว้งั้นว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาปราบนาคปราบนาคคือหมายความว่าตอนแรกเนี่ยนาค ไม่ยอมอ่อนน้อมต่อพระพุทธเจ้า
อืม
จนพระพุทธเจ้าต้องแสดงปาฏิหาริย์ทั้งหลายทั้งปวงทำให้นาคทั้งหมดเนี่ยต้องยอมกับพระพุทธเจ้า
อันนี้มันคือสัญลักษณ์
มันเป็นเป็นภาษาสัญลักษณ์
อืม
ในที่สุดแล้วนาคก็ยอมแพ้ยอมเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าและยอมเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธเจ้าพิทักษ์พระพุทธศาสนาไอ้ที่เราเห็นอะไร ไอ้ช่อฟ้าช่อฟ้า
พระนาคปก อ่าช่อฟ้าด้วย
ช่อฟ้าด้วยนะฮะช่อฟ้าอยู่ในหลังคาโบสถ์วิหารการประเรียนนั่นแหละคือการพิทักษ์พระพุทธศาสนา รวมทั้งพระนาคปรก ซึ่งมีคำอธิบายอีกต่างหากนะครับ
ใช่ใช่ความน่าสนใจคือเราเห็นในบริบทปัจจุบันเนี่ยเรื่องของ ความศรัทธาต่อพญานาคเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่แค่ในอีสานนะคุณสุจิตต์มันไปถึงคนกรุงเทพมันไปถึงคนภาคใต้ถ้าเราจะเอาประวัติศาสตร์มาอธิบายบริบทปัจจุบันน่ะอะไรคือสาเหตุที่มันทำให้ความศรัทธาต่อพญานาคมันไปทั่วแล้ว
ความจริงนาคไม่ได้มีแค่อีสานไม่ใช่มีแค่สองฝั่งโขงเพียงแต่ว่าในอุรังคธาตุพูดถึงนาคสองฝั่งโขงเนี่ยมากที่สุด
อ่า อ่า
นาคความเชื่อเนี่ยในสมัยโบราณ เข้าใจว่ามันจะมีไปเกือบถึงออสเตรเลีย
โอ้
นิวซีแลนด์
ครับ
เช่นไอเผ่าอบอริจินีทั้งหลายทั้งปวงอ่ะ
อ่า ครับ
เดิมทีเคยมีหลักฐานอย่างนั้นแต่ว่าผมไม่เคยเห็นหลักฐานด้วยตัวเองจึงพูดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพียงแต่ว่าเคยรู้ว่าเขาเชื่อกันว่ามันมีความเชื่อระบบนาคเนี่ยมันมีความเชื่อถึงขนาดนั้นพม่งพม่ามีทั้งนั้นนะฮะ
อืม
เดิมดั้งเดิมเนี่ยมีมาก่อนทั้งนั้นเป็นพื้นฐานหลังหลังรับพระพุทธศาสนามันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
อืม
โอเคทีนี้พูดเฉพาะประเทศไทยก่อน จากสองฝั่งโขงจากเรื่องอุรังคธาตุและจากตำนานนักพระอานานางนาคพระทองในเขมรนี่แหละ ทั้งหมดเนี่ย ในอยุธยาก็มี
อ๋อ
กษัตริย์เองอยู่ในอยู่ในกฎมนเทียนบานอยู่ในพระราชพิธีสิบสองเดือน ว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย เขาเรียกว่าต้องไปนอนกับ แม่หยัวพระพี่ที่เราเรียกกันว่าแม่หยัวเมืองแม้ถึงแม่แม่อยู่หัวผู้หญิงที่เป็นใหญ่ที่สุดในราชอาณาจักร ก็คือนางนาค อุดมคติอันเนี้ยความเชื่ออันเนี้ยมันมาจากเขมรมันผ่านเขมรมาเรื่องนางนาคกับพระทอง
ครับ
นางนาคเนี่ยเป็นผู้หญิงพื้นเมืองเป็นเจ้านายพื้นเมืองพระทองเป็นกษัตริย์ที่มาทางทะเลหมายถึงพวกจาม
อืม
จามกับพื้นเมืองมาผสมกันก็เป็นบรรพชนของเขมร
อืม
ส่งผลมาที่อยุธยามีเรื่องแม่หยัวพระพี่พระเจ้าแผ่นดินจะต้องเสด็จไปบรรทมด้วยอยู่ในกฎมนเทียนบาน
ครับ
เพราะในความเชื่อเรื่องนาค
มันมีแล้ว
มีทั้งเซาท์อีสต์เอเชียไม่ใช่มีที่ประเทศใดประเทศหนึ่งแต่เผอิญว่าเราพูดกับเรื่องอุรังคธาตุก็มีเรื่องพญานาคมากที่สุดนอกนั้นมีกระเซ็นกระสายแค่นั้นเอง
อ่า
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง